วัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งห่านเนาะครับเนาะ อันนั้นเฮ็ดร่มไว้ให้มัน เซาร่มเซาแดด นี่ครับ ห่านสามแม่ลูกสามตัว ก็แม่ลูกนี่ ไปกินน้ำนู่น ไปเบิ่งนะครับผม มันออกไปกินข้าวเขาเลย ก็เลยกั้นไว้นี่ ห่านเด้อ ไปโน่น ไปโน่นเลย ไปโน่นเลย ครับเนาะ เสียงดังดัง พาเบิ่งห่าน นี่คือตัวลูกมันเนาะครับ ตัวลูกมัน ตัวพ่อมันตัวแม่มัน ตอนมันลูกน้อยมันหวงให้ได้นี่ มันอยากกิน เดี๋ยวเฮาเอาใบหยังมาให้มันกินนี่ เอาใบผักติ้วผักหยังให้มันกินให้เบิ่งเด้อ มันจะกินบ่ นี่มันจะกินนะ นี่กินแน่นี่ อันนี้ นี่ นี่ บ่กล้ากินพี่น้อง บ่กล้ากินจากมือคน บ่กินบ่ผักติ้วนี่ เอานี่ บ่กล้ากินนำมือคนพี่น้อง บ่กินผักติ้ว มา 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 หนีเที่ยวเด้ ต้องได้ขังไว้พี่น้องเลย เฮ็ดร่มไว้ เฮ็ดร่มไว้ให้มันอยู่นะ เพิ่งขุดแล้วเมื่อกี้นี้ เช้า มักหนีไปกินข้าวครับพี่น้องครับ ลงไปกินข้าวอยู่ข้างหน้านะ ก็เลยต้องได้ขังไว้ ไปแล้วพี่น้อง ครับผม นี่ก็พอส่ำนี้แล้วครับผม ฟ้าก็กำลังค่ำลงแล้วครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ